จิตติตากิตติวรากรค่ะ
วันนี้กรรมการบอกเหนื่อยนะคะน้องๆสวยๆทุกคนเลย
นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะสำหรับสาวงามของเราในค่ำคืนนี้นะคะ
หมายเลขสิบสามลูกสิบสามอะไรนะยี่สิบสามนะอ่ะยี่สิบสามมาลูก
อืม
อีเหี้ย หน้าตาก็ดีเป็นกระเทยอะเราอะ แม่นึกว่าควายธนู ลูกสาวเหรอ
หมายเลขต่อไปสามสิบเอ็ดนะคะนางสาวพรคเนศเกตรัศมีโชตินะคะ
ผัวเหรอ เบอร์อะไรนะ สิบสามอ่ะเบอร์สิบสามเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามอยู่ไหนลูกไม่ใช่อีกลูกจำผิดอีก
สามสิบสองนะคะนางสาว
เบอร์อะไร
ณัฐสุดาวิเชียรวรรณค่ะ
อ่ะ ใครเป็นญาติอีนี่ออกมาเอาดอกไม้ <laughs> คนไหนคนไหน
น้องเขาหน้าหม่ำจกมกมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
หน้าหม่ำจกมก
บ้ากูว่าหน้าเหมือนคางคกตัวเมีย
หมายเลขต่อไปค่ะ
สวยมาก มานะขี่บั้งไฟมาดูสิ เบอร์อะไรคุณแม่ สามสิบสี่
สามสิบสี่นางสาวปริยานุชศรีสุวรรณค่ะไหว้เสร็จรับดอกไม้จากคุณแม่ด้วยนะคะ
รับดอกไม้ลูกเออ เบอร์อะไรลูกสาวเบอร์อะไรคะ คุณแม่เบอร์อะไร เบอร์สิบ
หมายเลขต่อไปค่ะ
เบอร์สิบอยู่ไม่ได้เนี่ย ของแรงนะ
เชิญหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับนางสาวชัญญาโสภ
โจ
กับขออภัยด้วยนะคะหมายเลขสามสิบหกด้านหน้านี้นางสาวกตัญญูตา
มีตังค์ใช้ไหม มีตังค์ใช้ไหมลูกสิบเอ็ดค่ะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ
เบอร์อะไรสุดหล่อ
หมายเลขต่อไปหมายเลขสามสิบ
หมายเลขสามสิบสองค่ะ
นะ
น่ารักเฉียว
ลูกรักเธอเรียกอี
เบอร์อะไรลูก
ไปนะครับหมายเลขสามสิบเก้านะคะ
เบอร์อะไรคะ
นางสาวชดาทิพย์อักษรวาดค่ะ
หมายเลขหก เบอร์อะไรอีกลูก
มันมาแล้วค่ะหมายเลขสี่สิบค่ะคุณแม่
ยี่สิบหกนะ อ๋อสิบหกนะเบอร์สิบหกค่ะ
คุณแม่เคลียร์หมายเลขสี่สิบให้ด้วย
แฟนหล่อจังเลยดูสิ
อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยโอกาสให้ใครดอกไม้ก่อนนะคะ
ชุดไทยเป็นชุดไทยพระยกนั่นน่ะ
ยกไปไหนอ่ะ
ยกสี่คนวนรอบมาสีดำค่ะ
ที่หลังนี่
อย่าลืมติดตามชมภาพเบื้องหลังได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท Missladyboys ดอท คอมนะคะ
แล้วก็แล้วก็ทอมนะคะ ข้างหลังเป็นขี้กากอะลูกมีขี้กากด้วยนะครับ สวยจะตายบอกน่ากลัว
แล้ววันนี้ในการประกวดวันนี้เราก็มีแขกผู้ใหญ่มากันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ นะฮะ
มาเยี่ยม ชมกองประกวดมาดูพวกเราทำอะไรกันนะคะ
ค่ะยังไงคะ
แล้ววันนี้ขอขอบคุณนะคะและขอเสียงตบมือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีขอเสียงตบมือต้อนรับคุณบุญชูจันทร์สุวรรณด้วยค่ะขอเสียงตบมือค่ะ
สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ท่านนายกมาชมนะคะมองไม่ใช่การประกวดกระเทยของเราเป็นเรื่องไร้สาระหรือว่า
นะคะ ไม่เลย
เปิดชักจูงเยาวชนในทางที่ผิดดูแล้วเป็นการสร้างสรรค์นะคะ
นะคะ
ดีกว่าให้กระเทยไปเมากาวเมายาบ้ากันนะคะ
นะคะ
สี่สิบแล้ว รักใครชอบใครเชิญเลยจ้าลูกสาวมา
เดินมาเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเรียก
เนี่ยลูก หน้าตาเหมือนนกน้อยอุไรพรเลยอีห่า นี่ถ้าไม่หันไปตกใจที่มืดๆนี่ช็อกเลยนะนะ
อ่ะมีอีกไหมคะ
มาในชุดเขียวเอาเหมือนนกน้อยอุไรพรมา
เหมือนคล้ายๆ
อันนี้ชุดเนี่ยฝังเพชรนะแต่นางงามเนี่ยฝังมุกนะ ใครอยากดูเจอกันหลังเวที
จะสวยหรือไม่สวยเมาส์เขาหมดจริงชุดเนี่ย
เอ่อแต่พิธีกรไม่ฝังเพชรไม่ฝังมุกพิธีกรฝังลูกนิมิตค่ะนะคะ
ค่าโรงแรมอ่ะ
ค่าโรงแรมค่าถุงยางเดี๋ยวหนูออกเอง
สี่ทุ่มครึ่งเขาปิดทำการแล้ว
อย่าเพิ่ง
เลขสี่สิบเอ็ดนางสาวปติญญาทองศรีค่ะ ไทยแลนด์บิวตี้ ดอท คอม นะคะ บรรลุ
อยากได้น้ำดื่มหน่อยอยากทีมงานมีน้ำดื่มไหม
เอ ซี ดี ซี เป็นเปล่า ฟิลิปปินส์
ใครบอกใคร
บอกเพื่อน
อันนี้น้องปฏิญญาทองศรีนะ
มีน้ำทิพย์
แล้วยืนทำไมเนี่ยไปช่วยจูงนางงามนะคะ
สวย นางสาวใช่
เป็นนางงามรุ่นแรกของศาลตายายเลยนะรุ่นตั้งแต่ศาลตายายเนี่ยตรงข้างหลังตรงแถวแถวเอ่อประตูประตูหลังอย่างเงี้ยเวลาเดินถ้าเดินเร็วปุ๊บเนี่ยลูกมันจะกระเด้งออกมา
ทำไม อ๋อ
ชุดบางทีมันรัดๆอย่างเงี้ยมันอุ้ยทงกขึ้นมาใต้มีงูเห่า <laughs> มันไม่ใช่นะลูกสาวก็ต้องแบบว่าเก็บดีๆ ออกมาแล้วค่ะนะ
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขสี่สิบสี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นางสาว
อาหมายเลขสิบมาอีกแล้ว
พิทิชยานะคะคุณเขตพิทักษ์
ไปเอากุมารที่ไหนมาเนี่ยซื้อดอกไม้
สี่สิบสี่เชิญค่ะ
หมายเลขสามสิบสี่บอกดีๆไม่ต้องดัดจริตก็ได้ลูก อุ้ยหัวโปกที่นี่แรงนะ เลิศเลิศ สวยอายุเท่าไหร่อะลูก อายุสิบหกสวยขนาดนี้เนาะ ยิ่งเดี๋ยวโตขึ้นจะสวยกว่านี้ตอนนี้หน้าเหมือนส้นตีนไปก่อนลูก เบอร์อะไรนะ ยี่สิบเอ็ดอ่ะปีนี้มีแต่ตัวสั้นๆนะ
ค่ะหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขสี่สิบหกนะคะนางสาวกฎชกรพรประ
ดอกไม้กันเยอะๆเพราะว่าเราจะได้เอาเงินเข้าสมาคมได้มีเงินแบบว่ามาพัฒนากันเยอะแยะเลยนะฮะหนึ่งปีเราก็ได้สร้างสรรค์เยอะๆว่าไงลูก โฟร์โมสหรือเปล่าเนี่ย โฟร์โมสเบอร์อะไรลูก เบอร์สิบเหรอลูกอ๋อโฟร์โมสไม่ใช่เบอร์สิบเนาะทำไมแกปล่อยให้อีนี่มันอยู่คนเดียวนะชิดกับเพื่อนสิลูก ยืนชิดกับเพื่อนหน่อยเออ ถอยนิดนึงอย่าเหยียบเงาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่สบายถอยหน่อยเออถอยนิดนึง <laughs> เป็นห่วงนะอยากให้รักกันนางงามต้องสามัคคี
หมายเลขห้าสิบ
หล่อเหมือนเดิมนะเราเนี่ย
นางสาวนรากรบุญประเสริฐค่ะ
ดิฉันก็เดินสวนสนาม อ่าดอกไม้มาค่ะมายัง เบอร์สิบมายังลูกเบอร์สิบอ่ะ
นั่งรอ
แป๊บหนึ่งนะลูกไม่แน่อาจจะเสียชีวิตแล้วรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเช็คข่าวก่อน
น้องนี่บอกโอ้โหแรงมาก
อะไรนะ
น้องนี่ทำหน้าโอ้โหแรงมากจริงๆก่อนบุญประเสริฐ
ตกลงโฟร์โมสหรือเปล่า
หมายเลขห้าสิบเอ็ดนางสาวต้องตาจำเริญใจ
องค์ให้ใส่ได้เนี่ย
องค์อะไร
องค์ชาติ
ชุดสวยนะ
แต่หน้าเขาสวยมากเลยชุดสวยจริงๆ
นี่แหละค่ะ
หน้ามาหน้าตาคล้ายๆกระเทยพวกกระเทยไม่กินเผ็ดอ่ะไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
หมายเลขห้าสิบสามนะคะนางสาว
ไม่กินเยี่ยวจะไม่กินเยี่ยว
ด้านบนนะคะหมายเลขห้าสิบห้าค่ะนางสาวอมรวรรณพลเสนนะคะ เด็กอยู่ยังเด็กเด็กอะไรคะ
แถวบ้านเรียกเด็กเปรตเนี่ย ตัวเล็กรู้จักประกวด ประกวดเสร็จมาปรึกษากันไหมนะครับฉีดตรงไหนบ้าง เบอร์อะไรคะคุณน้อง หมายเลขวันนี้นักปลื้มใจนะคะพี่ๆช่วยกันซื้อดอกไม้เยอะเชียร์น้องๆค่ะ
ขานะคะจะบอกว่าที่นี่สำหรับเรื่องการตัวหนังสือใหญ่ชัดเจนนะคะขอบคุณมากๆเลย
เบอร์สิบมาหรือยังเมย์ดูซิเบอร์สิบมาหรือยัง เสียชีวิตไหมดูซิไปดูน้องหน่อย
หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขห้าสิบเจ็ดนะคะ
อ้าว
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขห้าสิบพัฒน์วัฒนา
ต้อนรับน้องเชนด้วยค่ะ
เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะนางงามขา ถูกถูกต้องแล้วนะคะ
วันนี้นางงามที่ได้ธิดาตายายเมื่อปีที่แล้วก็มาด้วยน้องแซมมี่นะคะ
นะคะขอค่ะน้องแซมมี่
นี่คือผู้ชนะเมื่อปีที่แล้วนะคะวันนี้ก็มาเป็นสักขีพยานและมอบตำแหน่งให้กับคนต่อไปนะคะ
นะคะ นะคะไม่แน่นะคะในเวทีระดับประเทศน้องแซมมี่อาจจะได้ตำแหน่งก็ได้นะ
หนึ่งปีผ่านไปความงามนี่ของน้องแซมมี่นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ริกาสิทธิกันค่ะ
หมายเลขหกสิบเอ็ดค่ะ
นะคะรวมกันมอบดอกไม้ได้นะคะดอกละห้าสิบบาทเท่ากับห้าคะแนนนะ มันจะเดินมาถีบนะฮะ น้องน้องก็จะเดินมาถีบหกสิบเอ็ดนะคะนางสาวณัฐริกาสิทธิกันค่ะ เดินเลยค่ะหกสิบเอ็ด เชิญหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขหกสิบสองค่ะนางสาวอารยาธนาพุ่มเพ็งค่ะ สิริภากุลค่ะ
หกสิบสามอ๋อหกสิบหมายเลขหกสิบ รับดอกไม้ด้วยค่ะ
อะไรคะ อ๋อสิบสี่นะคะ
ชุดลาตีใช่ไหมคะอันนี้โอเค
ลานะฮะ
ลาตีก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยลาตายว่ากันนะ
หนูว่าเจเขาหน้าเหมือนโกติมากเลยอ่ะ
ใครจะว่าเราอ้วนเราไม่แคร์ลูกเราเลิศเราสวยเออ
เจโกะเชิญค่ะเจโกะ
เลิศ ขอเชิญหมายเลขหกสิบเอ็ดกระโดดค่ะ
หกสิบสี่หกสิบสี่
อ๋อหกสิบสี่
หมายเลขหกสิบห้านะคะนางสาวเดียทยานุกูลกิจ
ทำไมทำหน้าเหมือนตกใจอะไรลูก เบอร์อะไรลูก หกสิบสองนะหมายเลขหกสิบสองค่ะ กระเท
หกสิบ
ยเบอร์หกสิบสองลูก
นู้นไงหกสิบสอง
อืม
หมายเลขหกสิบเจ็ดนะคะนางสาวกวินตามุสกุลนะคะ ชุดนะคะ วันนี้นางงามสวยๆเยอะทีเดียวนะคะ
สวยๆนะคะ
ค่ะ
ระหว่างพันธมิตรและนปช เป็นลาตีเป็นลาตีสะพานมัฆวานนะคะ
เป็นลาตีรวมนะรวมมิตร
เป็นลาตีรวมเนี่ยเขาบอกว่านปชกับพันธมิตรรวมกันไม่ได้ให้มาดูชุดนี้
นี่นะรวมกันได้
เหลืองแดงมาด้วยกัน
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขหกสิบเก้านะคะนางสาวรสรินเจนจิตทตานนท์นะคะ
หมายเลขหกสิบเก้านะ ใครมีเยอะทีเดียวนะคะ
ต่อไปนะคะ หมายเลขเจ็ดสิบค่ะนางสาวเชิญค่ะเดินค่ะ เดินเลยลูกหนู
ชุดทองเดินเลยลูกชุดเหลืองเดิน
มันยืนคนเดียวเต็มอ่ะชุดมันอ่ะ
ชุดสวยนะชอบนะ
ชุดเหมือนเจ้าหญิงนะ ชุดก็เหมือนเจ้าหญิงมาก หาระชัยนะคะ
กี่ยัง หมดแล้วนะ และนี่คือเจ็ดสิบแปดสาวอาตบมือ เสียงตบมือจะดังไปถึงบึงฉวากเลยนะคะ
ถูกแล้วค่ะ
เพราะว่าคนตกรอบเรือทีมตกบ่อปลาค่ะเป็นอาหารปลา
เจ็ดสิบแปดค่ะเชิญค่ะนางสาวพันไทยรัตน์หาระชั นะฮะ
เอามีมาเพิ่มนะคะ มาสุดท้ายรถติดนะคะ
สุพรรณบุรีนะฮะ
คือรถไปติดอยู่ท้ายสิบล้อ
จะบอกใครๆก็อยากจะมานะฮะการประกวดในค่ำคืนนี้นะ มาทันบ้างไม่ทันบ้างตอนนี้อาจจะมาไม่ทันอีกร้อย
ยังมีมาแคนเซิลเยอะค่ะมาไม่ทันนะคะ ที่กรุงเทพรถติดมากเลย ยกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณบุญชูจันทร์สุวรรณนะคะเป็น ขึ้นมามอบ ดอกไม้นะคะ ให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ
นะคะกลับเรียนเชิญท่านด้วยนะคะ
หมายเลขห้าสิบสี่ใช่ไหมคะมือให้กับท่านบุญชูด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ท่านจะมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับสาวงามทุกๆท่านเลยนะคะ
โอเคนะเดี๋ยวเราให้นายกยืนเดินด้านหน้านะคะ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบเดินมาเลยลูกหนึ่งถึงสิบ
รับเสร็จแล้วกลับเข้าที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราร่วมสนุก
หนึ่งถึงสิบลูก
ขายดอกไม้กันต่อนะคะ
มาทีละแถวเลยลูกเออไม่ต้องเรียงหมายเลขก็ได้มา
รับดอกไม้อย่าเสียงท่านนะ
เดินเสร็จแล้วกลับมายืนที่เดิมลูกเออ
กลับไปยืนที่เดิมค่ะกลับไปยืนที่เดิมนะคะ
เป็นกำลังใจนะคะจากท่านนายกนะคะ
วนกลับไปนะ
คนละดอกคนละดอกนะคะ แปดเก้าสิบเลยลูกเออ รับจากท่านนายกเลยนะคะ ห้ามขอเบอร์โทรนะคะ